สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีเมษ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่5ถ้วยมาอยู่ใบแรก ไพ่5ถ้วยไพ่คนทุกข์ ทุกข์เพราะความรัก นะ เป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ เป็นคนที่ขี้ใจน้อยนะคะ แล้วก็เสียใจได้ง่ายๆนะ แล้วก็มีเรื่องมากระทบกระทั่งนะคะ ตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่ยึดติดกับเรื่องของอดีตด้วยนะ คือเป็นเดือนที่เราอยู่เฉยๆอะ ปกติก็ไม่เคยคิดหรอก เดือนนี้5ถ้วยเข้ามาปุ๊บ มันคิดแต่เรื่องเก่า เรื่องอดีตด้วยนะ เรื่องที่เรายังไม่ได้ทำอะ เรื่องที่เคย ผิดหวังมาก่อน แล้วก็เรื่องที่ยังไม่ได้ทำเลย ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยอะนะ ฉะนั้นอยู่เฉยมันก็จะเป็นอิทธิพลของไพ่ที่กลับมานะคะ ทำให้เราเกิดความทุกข์ เกิดความไม่สบายใจ แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความกลัวด้วยนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึง อะไรที่มันผ่านไปแล้วนะ ก็ไม่ควรที่จะมองย้อนกลับไป คือมองให้มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันจะดีกว่า ส่วนเรื่องของปัญหาชีวิตเรื่องของความรักนะ ถ้าเป็นเรื่องที่เราแก้ไขได้ เราก็ต้องแก้ไขนะคะ เราก็ต้องดูที่ตัวเราเองก่อนว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยนะ เป็นเพราะคนอื่นเขาทำเรา หรือเป็นเพราะเราเนี่ยนะคะ ตัดสินใจผิดพลาด มันต้องแก้ไขด้วยตัวเองก่อน ถ้าเราสามารถแก้ไขที่ตัวเองได้นะคะ ก็ยังได้รับโอกาสที่ดีอยู่นะ หรือยังปรับเปลี่ยนนะ ในเรื่องของดวงได้อยู่นะคะ เพราะก็ยังมีอิทธิพลของไพ่จักรพรรดิ ไพ่ของความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ความเก่ง ไพ่ความเฉลียวฉลาด ไพ่ความกระตือรือร้นเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดมีไอเดียค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นก็ถือว่านะคะ อิทธิพลของไพ่ถ้วยเสียเนี่ยมันเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ทำให้คนที่เกิดราศีเมษอาจจะไม่ได้มีความสุขกับเรื่องของการใช้ชีวิตเท่าไหร่ และไอ้สิ่งที่เราทำไปเนี่ยเหมือนถูกบังคับให้ทำ ไม่ใช่ความสุขนะที่เราต้องการเลย รวมถึงนะอาจจะเป็นอิทธิพลของไพ่ที่บ่งบอกว่านะเราไปช่วยเหลือเขาเยอะนะคะ แต่ว่าพอช่วยไปแล้วเนี่ยนะ ก็ไม่ได้มีคนที่รู้สึกแบบรักหรือจริงใจกับคนที่เกิดราศีเมษเท่าที่ควรนะคะ ฉะนั้นนะคะ อย่าไปมองในเรื่องของคนรักคนชังนะ ให้มองเรื่องของผลงานนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่การทำงานนี่ค่อนข้างดีนะคะ เราก็ทำให้มันเกิดผลงานแล้วก็ต้นเยอะๆหน่อย ทุกอย่างมันก็ยังเกิดโอกาสอยู่ โดยเฉพาะในตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ย หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะ ก็เป็นตำแหน่งที่ยังเข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดราศีเมษนะ แล้วก็เข้ามาให้โอกาสทุกเรื่อง ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ต้องระวัง จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน เรื่องของความรัก เรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องของการเงิน เรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะ เราก็ต้องระวังกับตำแหน่งนี้ให้มากที่สุดนะคะ คือบางคนนี่ดื่มมาก ดื่มจนเสียงานน่ะผู้ใหญ่เขาเรียกไปด่า อันนี้ก็ไม่แปลกนะฉะนั้นเดือนนี้เราก็ต้องพยายามแบบทำงานนะคะ ให้เกิดผลงานหรือว่าทำให้ถูกใจผู้ใหญ่นะคะ หรือคนที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ และตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้ามีจุดผลให้เสียหายนะฉะนั้นเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของฟืนไฟ โดยเฉพาะนะคะบ้านไหนนะที่มีเรื่องของการดูแลเด็กดูแลลูกดูแลหลานเนี่ยนะก็อย่าปล่อยให้ลูกหลานอยู่คนเดียว ต้องระมัดระวังนะหรือดูแลให้ดีด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการต่อเติมซ่อมแซมหรือมีการยกย้าย หรือบางคนปรับปรุงครัว อันนี้มองว่าไม่เสียหายเพราะมีการปรับปรุงเกิดขึ้นแล้ว แต่ถ้าเดือนนี้ไม่ได้มีการปรับปรุงต่อเติมหรือยกย้ายอะไรนะเดือนนี้ก็ต้องระวังอย่างที่เตือนไปนะคะคือลูกหลานอย่าให้อยู่คนเดียว แล้วก็เรื่องของการทะเลาะวิวาทของคนในครอบครัวจะเกิดขึ้นสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุ การผ่าตัดด้วย โดยเฉพาะบ้านไหนถ้ามีการตั้งครรภ์อยู่ คนในครอบครัวจะมีการแท้งบุตรนะคะฉันจะต้องแบบดูแลหรือใส่ใจกันให้มาก กระชับความสัมพันธ์ให้เยอะนิดนึง และตำแหน่งของญาติพี่น้อง ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลกับเรื่องของโอกาสนะ เพียงแต่ว่านะคะอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนที่ต้องพูดคุยกัน โดยเฉพาะเรื่องของเงื่อนไขนะ เรื่องของสัญญาต่างๆ ต้องคุยกันนะคะ ให้ละเอียดด้วยนะ แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยนะไม่ควรไปค้ำประกันนะคะ ให้กับญาติหรือว่าญาติอาจจะมาให้ไปค้ำประกันเนี่ยอันนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ ถ้าไม่ช่วยเหลือเลยมันก็เป็นเรื่องแปลก แต่ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องช่วยจริงๆอะนะ ก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมา แล้วเรื่องของการใช้คำพูดหรือการเจรจาในการวิพากษ์วิจารณ์ญาติตัวเองเนี่ยนะ อาจจะต้องระวังนิดนึง และตำแหน่งนะของบริวารอาจจะได้บริวารที่ น่ารักแหละเข้ามาช่วยเหลืองานนะเพียงแต่ว่าบริวารนี่อาจจะต้องกระตุ้นนิดนึง เพราะว่าอาจจะแบบไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะ เดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวพักไปกินน้ำกินข้าวตลอดเวลากินขนมตลอดเวลาฉันก็ต้องกระตุ้นกับเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารด้วยนะจะถือว่าไม่น่าจะเป็นตำแหน่งที่มีปัญหาอะไรยังคุยกันได้ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยต้องไปเตือนลูกหลานเรื่องความรัก นะว่าต้องระวังอย่าไปรักคนที่มีเจ้าของ หรือว่าต้องระวังการคบซ้อนนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย เราก็ต้องไปเตือนนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนี่ดีนะ โดยเฉพาะเพื่อนผู้หญิงอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกับเรื่องงาน ในตำแหน่งของการช่วยเหลือก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ต้องมองว่าคนที่เกิดราศีเมษก็อาจจะกังวลใจเรื่องของการเงินบ้าง หรือว่ากำลังคิดที่จะ ใช้จ่ายหนี้สินแหละ หรือกำลังพยายามที่จะหาเงินมาใช้หนี้นะ หรือว่ามีความคิดที่อยากจะลงทุนนะคะ ทำให้เรื่องของการเงินการทองมันดีมากกว่านี้ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าใจเย็นๆเนี่ยเพิ่งใจร้อนนะ ต้องแบบวางแผนกับเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องวางแผนให้รัดกุมด้วย แล้วก็เอกสารด้านการเงินต่างๆนะคะ ก็ยังต้องตรวจสอบให้ดี โดยเฉพาะบางคนเนี่ยนะคะ ถ้ามีทรัพย์สินถ้ากำลังจะซื้อ เราก็ต้องวางแผนการเงินให้ดี หรือถ้ากำลังจะขาย อันนี้มองว่านะคะ ถ้ามองว่าจะขายได้ไหมนะคะ ยังเห็นที่ผลของไพ่การขายได้อยู่นะ ฉันถือว่านะคะ ยังไงอ่ะ ในเรื่องของปัญหาก็ยังแก้ไปได้ เพียงแต่ว่า ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ต้องในเรื่องของการแบบตรวจรายละเอียดทุกอย่างให้ดีด้วยนะคะ หรือถ้าอยากแก้ไขปัญหาด้านการเงินจริงๆ แล้วอยู่ในช่วงที่เราจะตัดสินใจขายไม่ขายดีนะไพ่ยิปซีเขาอาจจะแนะนำว่าขายไปเถอะนะ มันจะทำให้เรื่องของการเงินหรือว่ามันมีโอกาสที่เราจะปลดล็อกในเรื่องของภาระลงไปได้นะคะการทำงานของคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ก็ไพ่งานขึ้นไพ่ราชินีไม้ อันนี้ถือว่าการทำงานยังไงก็ยังเป็นคนที่เก่ง แล้วก็คุณสุภาพสตรีนี่ถือว่าเด่น หรือคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ ในอิทธิพลของไพ่จักรพรรดิก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเข้ามาสนับสนุนหรือมีโอกาสที่จะเติบโตนะคะ เพียงแต่เดือนนี้นะคะไพ่การทำงานยังไงก็เกิดโอกาส แต่ว่ามันมีอิทธิพลของไพ่ถ้วยเสียหายเข้ามาบ้าง ซึ่งไพ่ยิปซีเขาอาจจะเตือนคนที่เกิดราศีเมษว่าอย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานแล้วก็ต้องตั้งเป้าหมายกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจให้ดี ต้องเน้นกับเรื่องของผลงาน ทุกอย่างก็จะทำให้เกิดโอกาสแน่นอนนะคะ ถ้ามีความคิดไอเดียสามารถหยิบเอามาใช้ได้ แต่ไม่ใช่คิดแล้วไม่เคยทำเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของความเพ้อฝันหรือมีจินตนาการค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับเรื่องของความคิดหรือความฝัน ต้องมองที่หลักความเป็นจริงด้วยนะ จะทำให้เรื่องของการทำงานนี่นะคะ มันชัดเจนแล้วก็เติบโตมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้การเงินนะคะ มาจากงานนะแต่เดือนนี้มันมีไพ่ถ้วยเสียเยอะ มันก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับตัวบ้าน ตัวร้าน คือการต่อเติมซ่อมแซมนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยแบบ ไพ่ถ้วยมันเสียหายอ่ะ กินใช้แบบตลอดเลยนะ อยากซื้อ อยากใช้นะ อยากช็อปนะ อยากแบบซื้อของตลอดเวลานะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่5เหรียญเนี่ยมันขึ้นมาเห็นไหม มันมีเรื่องของการใช้จ่ายนะ ที่แบบรั่วไหลออกไปมากนะคะ ฉันอาจจะต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะ แต่มองว่านะคะ ในเรื่องของรายได้เนี่ยถ้ามีปัญหาการเงินปัญหาหนี้สินเนี่ยนะคะ ยังสามารถแก้ไขไปได้นะคะแล้วก็เรื่องของการลงทุนเนี่ยนะคะ หรือการซื้อการขายนี่ยังเกิดกำไรอยู่สำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะ เพียงแต่เดือนนี้อย่ารีบร้อนนะกับเรื่องของการใช้จ่ายหรือการลงทุนให้วางแผนให้ดีนะ รวมถึงดวงชะตานี่นะไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะ ควรที่จะหลีกเลี่ยง แล้วก็ตำแหน่งนะของญาติพี่น้องคู่ครองคนรัก รวมถึงนะคะตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าหรือผู้ใหญ่นะ อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงินกับคนที่เกิดราศีเมษนะคะฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้นะก็มีดวงนะที่จะพบรักนะ อาจจะมีคนเก่าๆนะกลับเข้ามาบ้าง รวมถึงนะอาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนต่างถิ่นต่างชาติ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเจอคนเข้ามาอกเอาใจ หรือให้ความสำคัญสำหรับคนโสด คือถ้ามองอย่างนี้คนโสดเนี่ยนะไม่ได้ต้องการแบบ ความรักหวานชื่นอะไร แต่ต้องการคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะฉะนั้นถามว่ามีไหมก็มีนะคะ แต่ในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ความรักที่หวานชื่นสำหรับคนโสด แต่ถ้าจะมองคนที่จะเข้ามาดูแล เข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาอกเอาใจนะคะ หรือพูดคำหวานนะ ก็ถือว่าจะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะ แล้วถามว่าคนที่เข้ามาเป็นความรักแท้หรือเปล่า ยังไม่ใช่ความรักแท้คนโสดนะคะ อาจจะต้องพัฒนาในเรื่องของความรักไปเรื่อยๆนะ ความสัมพันธ์ถึงจะลงตัวนะ คือต้องพัฒนายาวอะนะ 7-8 เดือนเลยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะหรือสามีภรรยาเนี่ยไพ่ถ้วยเสียมันเยอะนะ อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันคู่ครองของเราอาจจะเจ้าชู้นะหรือมีเรื่องให้ผิดหวังเสียใจนะคะหรือความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดเอาไว้นะคะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแบบปรับในเรื่องของเป้าหมายใหม่ ต้องเติมความหวานให้กับชีวิตรักชีวิตคู่ด้วย ความสัมพันธ์นะจะได้กลับมาหวานชื่นนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ ถือว่าเดือนนี้นะในเรื่องของความรักจะมีปัญหา อันนี้ต้องไปปรับกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ต้องระวังปัญหาโรคซึมเศร้านะโรคเครียดนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของสายตา มีอาการนะคะ ปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ มีปัญหาร้อนในในช่องปาก ช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะคะ การทำงานของไตถุงน้ำดี ท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะจะอักเสบนะ คนที่ชอบดื่มต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ มีอาการปวดศีรษะนะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ที่ต้องไปดูแลใส่ใจนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ ซึ่งต้องไปดูแลใส่ใจกันญาติพี่น้องด้วยนะ คู่ครองคนรัก ซึ่งต้องไปเตือนกันด้วยนะ แล้วก็นะคะ คนที่ตั้งครรภ์อยู่ ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรนะคะ คนที่เกิดราศีเมษนี้ต้อง ควบคุมเรื่องของการดื่มการกินนะคะ แล้วก็เรื่องของการพักผ่อนเนี่ยนะ อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีเมษวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าเดือนนี้อาจจะมีอิทธิพลของไพ่ ถ้วยนะคะ เข้ามาสถิตอยู่บ้าง แต่ถือว่ายังไงงานก็ยังส่งผลในด้านดี โดยเฉพาะบางคนทำงานที่บ้าน หรืออาจจะเป็นช่วงที่นะคะกำลังจะเปิดกิจการใหม่นะคะ อันนี้ถือว่าเรื่องของงานยังมั่นคงอยู่ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ รายได้ยังมาจากงาน แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องฟื้นฟูด้านการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ มีดวงนะที่จะพบรักนะคะ หรือความผิดหวังเสียใจนะคะ จะสิ้นสุดลงไป คืออาจจะพบรักกับคนใหม่ หรือคนเก่าๆอาจจะกลับมาก็ได้ อันนี้มองว่าความสัมพันธ์จะเริ่มมีโอกาสสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่อาจจะมีความไม่เข้าใจกันแหละ แต่ยังปรับกันได้นะ หรือยังกลับมาคืนดีกันได้อยู่ในช่วงนี้นะคะ แล้วคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงไว้ทุกข์นะคะ แล้วเดือนนี้กำลังจะปลดทุกข์ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นี้ต้องกระตุ้นกับเรื่องงานต้องระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือกับผู้ใหญ่ด้วย เรื่องของการทะเลาะวิวาทกันนะหรือปัญหาความขัดแย้งจะเข้ามานะคะฉะนั้นยังต้องระวังให้มากที่สุด ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะนะเพราะบางคนมีการต่อเติมบ้านต่อเติมร้าน หรือเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอาจจะมากนะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่เด่น ถึงจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แต่เป็นความรักนะคะที่นะคะจะไม่ค่อยสามารถพัฒนาได้อย่างลงตัวนะหรือจบไม่สวยอ่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่จะมีปัญหาความสัมพันธ์กัน โดยเฉพาะคนที่มีคนรักเนี่ยวางแผนจะแต่งงาน วางแผนจะมั่นหมายอาจจะถูกเลื่อนถูกชะลอออกไปนะคะหรือในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะก็ไม่ได้ดีอย่างที่คาดคิดเอาไว้นะแล้วก็สามีภรรยาก็ต้องระวังปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักเช่นเดียวกัน สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะเรื่องอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัด อันนี้ต้องดูแลแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของการดื่มนะคะ คนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังการแท้งบุตรค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีนะจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุนเข้ามาแก้ไขปัญหาหรือช่วยเหลือทุกเรื่องนะคะทำให้เรื่องของการทำงานมีโอกาสที่จะเติบโต คนที่มีความคิดที่จะเดินทางไปที่ต่างประเทศนี้ไพ่ขึ้นแล้ว รวมถึงนะคะ คนไหนนะที่มีความคิดที่อยากนะจะให้ลูกให้หลานเนี่ยนะคะ มีความสำเร็จนะคะในเรื่องของงานหรือว่ามีความคิดที่อยากให้ลูกหลานเดินทางไปที่ต่างประเทศ อันนี้ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้นะคะยังดีนะยังมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงิน ส่วนเรื่องของความรักนะคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัย พบรักนะกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือคนที่มีลูกติดนะคะ ถือว่าเป็นความรักที่พัฒนาได้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ส่งผลในด้านดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ ถ้าทำธุรกิจนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าขายเหล็ก โลหะ อะไหล่ลงกลึง ขายสังกะสี เป็นช่าง เป็นวิศวะ ทำงานข้าราชการทหารตำรวจ ขายประกัน อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ ถือว่าเป็นธุรกิจการงานที่ส่งผลดีนะคะ คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะ แล้วก็ทำงานประจำอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายเกิดขึ้น คือบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานก็ได้นะคะ แต่ก็ถือว่าการปรับเปลี่ยนที่เข้ามายังทำให้ส่งผลดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจอยู่นะคะ หรือบางคนก็เป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะมีการแบบขายกิจการหรือยกเลิกกิจการออกไปนะคะหรือมีเรื่องของการขายแบบแฟรนไชส์ก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือว่ามีเรื่องให้เราต้องจัดการบ้างนะ แต่ถือว่ามันส่งผลดีกับเรื่องของการเงินไง คือรายได้การเงินมันขึ้นสูงเลย ฉะนั้นงานอาจจะมีปัญหาให้ต้องระวัง แต่เรื่องเงินนี่ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะ จะซื้ออะไรก็เกิดกำไร จะขายอะไรก็เกิดโอกาส ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักต้องระวังปัญหาการหย่าร้างนะคะ ต้องปรับกันให้มาก สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ เรื่องอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะอาจจะเกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีถือว่าเด่นเรื่องงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ ถือว่าโดดเด่นมากๆ หรือคุณสุภาพบุรุษนะ คุณสุภาพสตรีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะ ก็ถือว่าเดือนนี้นะยังมีค่าใช้จ่ายอยู่หรือมีความรับผิดชอบ ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึง แต่ถือว่างานดีก็ทำให้เรื่องของการเงินยังเกิดสภาพคล่องนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปรับกัน เดือนนี้ต่างคนต่างทำแต่งานอย่างเดียว ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินสินเชื่อบัญชี ถือว่ามีโอกาสเติบโตและก็ก้าวหน้า รวมถึงคนที่ตกงานว่างงานอยู่ขอให้ไปสมัครงานจะได้งาน หรือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่นะคะกำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะ หรือมีเรื่องของการทำงานชั่วคราวเกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเกิดโอกาสที่ดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะอิทธิพลของไพ่5เหรียญนี่ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึง แต่ถือว่านะคะปัญหาด้านการเงินจะสิ้นสุดลงไป รวมถึงนะคะยังสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินไปได้นะคะ แล้วก็ยังทำให้เรื่องของรายได้ที่มันแบบแย่ๆนะคะ กลับมามีเรื่องของรายได้ที่ดีมากขึ้นนะคะ หรือทำให้เรื่องของการเงินมันยกระดับมากขึ้นด้วย ฉันมองว่าเดือนนี้นะจะเป็นการพลิกโฉมกับเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย แต่ถ้านำในเรื่องของการลงทุนเนี่ย แล้วก็หาข้อมูลในเรื่องของการลงทุนดีๆ จะทำให้เรื่องของการเงินนี้เพิ่มทันทีเลยนะคะ หรือบางคนก็มีคนยืมเงินไปนานละ ก็อาจจะมีคนมาใช้หนี้ก็ได้ ก็ทำให้เรื่องของรายได้กลับมามีสภาพคล่องนะส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีดวงค่ะ ที่จะมีคนเข้ามานะคะ พูดคุยในเรื่องของความรัก ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะ ส่วนคนที่มีคู่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกัน แต่ยังกลับมาปรับหรือช่วยเหลือกันอยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันเสาร์เดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึง อิทธิพลของไพ่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยอยากจะทำงานเท่าไหร่นะ อยากจะกินจะเที่ยว อยากจะช็อปอย่างเดียวเลยนะคะ ฉันต้องกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานให้มากด้วยนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้นะ ธุรกิจการงานนะ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานด้านสื่อออนไลน์ คือ อาจจะมีเพจนะ หรือคอยตอบคำถามนะกับกลุ่มลูกค้าต่างๆนะ อันนี้มองว่าธุรกิจด้านนี้หรือว่างานด้านสื่อออนไลน์นี่ยังเกิดโอกาสนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อยู่ แต่ถ้าเผอิญว่าเราทำงานประจำนะคะ ก็เป็นธุรกิจการงานที่ต้องกระตุ้นนิดนึง แล้วบางคนนี่ยังอยู่ในช่วงที่ว่างงานอยู่ด้วย ฉะนั้นอย่าเลือกงาน ถ้าเลือกงานนี่มันจะว่างงานนานนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็ต้องระวังค่ะนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ไม่ค่อยอยากทำงานอยากใช้จ่ายเงิน ดูไลฟ์สดตลอดอะช็อปตลอดนะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือการเงินนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็คือ จริงๆนะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักเท่าไหร่นะแต่ว่าคนโสดเดือนนี้กลับเป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากๆนะจะมีคนเข้ามาพัวพันนะในเรื่องของความรักหรือเข้ามาชอบเยอะนะคะฉันถือว่าคนโสดมีดวงนะคะในเรื่องของความรักแต่ยังไม่ใช่ความรักแท้นะแต่นะจะได้รับความสนใจกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือมีคนเข้ามาจีบเยอะนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเดือนนี้ถือว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักยังปรับกันได้อาจจะเป็นเดือนที่พยายามที่จะเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังมองเห็นการปรับกันได้หรือยังมองเห็นความหวานชื่นกันอยู่นะฉันถือว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะแต่ถ้าคู่ไหนเนี่ยไม่มีการปรับกันเลยเราก็ต้องใส่ใจกันนะต้องแบบพากันไปหวานบ้างจะทำให้เรื่องของความรักนี้มีความสุขมากขึ้นค่ะสุขภาพร่างกายก็ปัญหาน้ำตาลในเลือดสูงนะแล้วก็เรื่องของช่องท้องหรืออาหารการกินอันนี้ก็ต้อง ดูแลสักนิดนึงค่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีเมษถือว่าเดือนนี้เด่นเรื่องงานนะคะเด่นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เด่นเรื่องของการเดินทางส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นเดือนที่ต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์ที่สุดหรือต้องลดภาระหนี้สินของตัวเองนะคะถือว่าจะลดภาระหนี้สินได้นะคะแต่ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้มากหน่อยส่วนในเรื่องของความรักนะคะเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ยังมีอิทธิพลของไพ่ความรักแย่ๆเข้ามาบ้างฉะนั้นคนโสดอาจจะไม่ใช่เดือนที่ยังเด่นกับเรื่องของความรักเท่าไหร่นะจึงแม้ว่าอาจจะมีคนเข้ามานะพูดคุยในเรื่องของความรักบ้างคนโสดก็ต้องใจเย็นกับเรื่องของการพัฒนาหรือต้องทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่น่าสนใจนะหรือว่าต้องพยายามที่จะปรับในเรื่องของมาตรฐานเนี่ยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยจะทำให้นะคะมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีนะคะบางคนก็ไม่ได้มีมาตรฐานอะไรเพียงแต่เดือนนี้มันเหงาใจมันอยากมีเรื่องของความรักนะเข้ามาสักทีนะคะก็พยายามที่จะหาในเรื่องของช่องทางต่างๆนะเพื่อที่จะได้คบใครสักคนหนึ่งจะได้เริ่มต้นในเรื่องของความรักนะคะมองว่ายังมีนะคะโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่แต่ในเรื่องของความรักเนี่ยยิ่งเราพยายามมากแค่ไหนมันก็ยิ่งทำให้เจ็บมากเท่านั้นฉะนั้นคนโสดเนี่ยยังไม่อยากให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะเดือนนี้เราก็ใส่ใจกับเรื่องของการทำงานนะถ้าเกิดมีคนมาพูดคุยนะคะเราก็พยายามพัฒนากันไปก่อนจะทำให้เรื่องของความรักน่ะมีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอนคนที่มีคู่นะคะถ้าสังเกตว่าความรักมันไม่หวานเหมือนเดิมแล้วเราก็อย่าปล่อยให้ความจืดชืดมันเข้ามาครอบงำครอบครัวนะก็ต้องพยายามเติมความหวานให้กับชีวิตรักชีวิตครอบครัวด้วยไม่ใช่แต่เรื่องของการไปใช้จ่ายเงินไปเที่ยวอย่างเดียวเรื่องของคำพูดการพูดชมกันนะการมีน้ำใจให้กันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะจะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยนะหรือความเกรงอกเกรงใจกันระหว่างสามีภรรยานี่เกิดขึ้นนะวันนี้เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอังคาร วันพฤหัสบดี ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันจันทร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันพุธ และก็วันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขก็บอกงานยังมีปัญหามีความรับผิดชอบค่อนข้างมากนะฉะนั้นอาจจะต้องค่อยๆนะสะสางปัญหาไปนะคะถือว่ายังไงในเรื่องของการทำงานนะคะยังไงก็ยังแก้ไขไปได้นะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่แสงสุขยังเตือนจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายการเงินนะคะซึ่งยังต้องวางแผนการเงินให้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีคนเข้ามามากอาจจะเป็นรักทางไกลด้วยนะหรืออาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้วนะเข้ามาติดพันนะแต่เป็นความรักนะที่ยังไม่ลงตัวแล้วก็ไม่ชัดเจนด้วยคือบางคนนี่มีคนเข้ามาจีบ พอ มาคุยปุ๊บแล้วหายไปเลยอะ่ะ พอเป็นคนต่างชาติมาคุยกับเราปุ๊บเขากลับไปแล้วเขาก็กลับไปเลยไม่ได้ยินข่าวคราวเลยนะคะฉะนั้นในเรื่องของความรักนี่ไพ่แสงสุขน่าจะบอกว่ายังไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยาก็ต้องไปปรับกันโดยเฉพาะความห่างนะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ปัญหาเรื่องลูกเนี่ยนะคะอาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้นี่ให้ไปปรับกันคือบางคู่เนี่ยอายุต่างกันด้วยนะฉะนั้นต้องปรับกันให้มากๆพูดคุยกันให้เยอะๆนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะเดือนนี้ต้องระวังเรื่องของหัวใจความดัน ปัญหาที่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องของนะคะการได้ยิน ปัญหาโรคเก่า นะรวมถึงคนที่ทำงานในที่ที่มีแสงสว่างน้อยเรื่องของสายตาต้องรอบคอบแล้วก็คนที่ทำงานในที่ที่มีฝุ่นมากๆก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองด้วยนะคะแต่ถ้ามองโดยรวมเนี่ยไพ่แสงสุขก็บอกสุขภาพร่างกายก็ยังไม่ได้แย่อะไรนะยังสามารถดูแลหรือฟื้นฟูได้นะคะแต่เราก็ต้องแบบดูแลหรือต้องใส่ใจตัวเองอาจจะเป็นไพ่ที่ต้องกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะสุขภาพมันจะได้แบบไม่มีปัญหานะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ